สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม พี่สุรชาติ จราจรตลาดนัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ วันหรือสองวันที่แล้วก็ได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับ การปะทะคารมกันแล้วก็การข่มกันด้วยภาษากาย ระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรนะครับ พี่น้องก็คงเห็น อย่างที่บอกนะครับ อย่าประมาท อย่าประมาทอย่า ดูถูกคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้คนนั้นจะเป็นใครนะครับ จำคำผมไว้ให้ดีนะ ขออนุญาตเตือนตั้งแต่ ต้นคลิปเลยนะ เพราะว่าการประมาทคู่ต่อสู้ มันคือหนทางแห่งความหายนะนะครับ ไม่ว่าท่านจะเก่งแค่ไหนนะ ท่านจะยิ่งใหญ่แค่ไหน นะท่านจะ สุดยอดแค่ไหนนะครับมีฝีมือแค่ไหน ถ้าท่านประมาทเมื่อไหร่ ท่านก็มีโอกาสจะพลาดได้ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่คาดคิด อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสปป.ลาว เมื่อประมาณ สองสามวันที่แล้วนะครับ ที่เป็นข่าวนะ ที่ว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ก็ไปตีทหารลาว ตรงแถวแถวตรง ข้ามอำเภอเวียงแก่นนะครับ แถวแถวนั้น ก็ทำให้ทหารลาวตายไปหลายคน แล้วก็ยึดฐานด้วยนะ ยึดฐานปฏิบัติการได้ด้วย ตามข่าวว่าไว้ตั้ง สามสี่ห้าฐานเหมือนกัน แสดงว่ากองกำลังนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ สามารถเขายึดกองกำลัง สามารถเขายึดฐานปฏิบัติการของทหารสปป.ลาวได้ เพราะว่า ว่าไปสปป.ลาวเนี่ย เขาก็ไม่ธรรมดานะ การต่อสู้ของเขาเนี่ยมีประวัติเหมือนกัน มีประวัติยาวนานนะครับ เคยต่อสู้กับ ประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ กลุ่มนั้นกลุ่มนี้เขาก็ไม่ค่อยจะแพ้เท่าไหร่นะ พี่น้องไปดูแล้วกัน แต่บางท่านก็บอกว่าที่ไม่แพ้เพราะ มีเวียดนามก็ถูกต้องนะครับ ตามข่าวว่า ทุกวันนี้เวียดนามก็ยังอยู่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ลดน้อยลงไปนะครับทหารเวียดนามอยู่กันหลายหมื่นนะ เพื่อเพื่อรับประกันความปลอดภัยนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็เรื่องของเขานะครับ กองกำลังที่เข้าตีนี่ ถ้าดูจากฝีมือจากการปฏิบัติการ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ผมบอกเลยไม่ธรรมดาเนี่ย ตามข่าวบอกว่า เป็น พวกที่เขา เสียผลประโยชน์จากยาเสพติด เพราะว่าเมื่อไม่นานเนี่ย ทหารลาวเขาจับ ยาบ้านะครับได้ ยี่สิบล้านเม็ด ยี่สิบล้านเม็ดถามว่าเยอะไหมก็ก็เยอะนะ แต่พูดถึงว่าถ้าเกิด เอาตามที่ เคยเห็นน่ะ เคยเห็นเคยได้ข่าวไม่ได้ข่าวจากไหนแล้วก็ข่าวในเมืองไทยนี่แหละออกโทรทัศน์ออกอะไรประจำยี่สิบล้านไม่ถือว่าธรรมดานะครับ ไม่ถือว่าเยอะหรอก ธรรมดามาก ไม่จำเป็นที่กลุ่ม ค้ายาเสพติด จะต้องตามมาล้างแค้นหรือว่า ตามมาเอาของคืน ไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่ายาเสพติดเขาผลิตได้ง่ายนะครับเขาไม่ได้ยากหรอก ถ้าพูดอย่างนี้ได้หาว่า รู้ได้ไง เคยผลิตหรือไม่เคยครับไม่เคยหรอกนะอย่าไปคิดอย่าไปคิดขนาดนั้นนะแต่ก็เห็นตามข่าวนะว่า แบบมันน้อยอ่ะยี่สิบเมตรอ่ะเออยี่สิบล้านเมตรไม่ใช่เยอะนะครับ อืมฉะนั้นเรื่องนี้ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ แต่ผมผมไม่ให้ราคา ผมว่าพวกที่มายึดฐานเนี่ย ไม่ใช่กองกำลังค้ายาเสพติด นะครับส่วนท่านจะคิดว่าใช่ก็แล้วแต่ท่าน แต่ผมไม่เชื่อ เพราะว่าแต่ที่อย่างที่บอกไป พวกค้ายาเสพติดเขาจะไม่ปะทะกับใครง่ายๆนะครับ เขาจะไม่แสดงตนง่ายๆ จับของได้เขาหนีเลยนะครับเขาไม่คิดจะสู้หรอก พี่น้องได้ดูข่าวที่ถูก จับยาเสพติดได้นะ แล้วก็ตายไปสี่ห้าคนบางทีเป็นสิบ ส่วนใหญ่นะ ก็โดนเคโมครับ หนีไม่ทันนะครับ ถ้าตะโกนใส่จริงๆมันหนีไปแล้วนะครับมันไม่อยู่หรอก เพราะว่าเขาไม่ต้องการปรากฏตัวเพราะว่าสู้ไปนะถ้าโดนล้อมโดนเข้าไปในพื้นที่สังหารเนี่ย ยังไงก็ไม่รอดนะครับผมจะบอกให้ ถ้าบอกว่าหยุดวางอาวุธ เจ้าหน้าที่ล้อมไม่หมดแล้วเหมือนในหนังนะครับ สักแป๊บเดียวพวกนี้มันก็วางแล้ววิ่งหนีไม่อยู่หรอก ไอ้ที่เห็นตายคือหนีไม่ทันนะครับแล้วก็โดนเคโมแล้วก็ไม่ก็โดนก่อน นั่นแหละถึงหนีไม่ทัน นี่คือความจริง ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะ กองกำลังนี้ ถ้าให้ผมคิดเอาเองนะ ผมไม่เชื่อว่าเป็นกองกำลังจากต่างประเทศ เพราะว่าในลาวเนี่ยเขาบอกว่า คือพวกชาวเน็ตนะเขาว่าไปว่าไปเรื่อยว่า ประเทศนั้นประเทศนี้ให้การสนับสนุน บางคนก็พูดว่าประเทศเราประเทศไทย ผมบอกเลยไม่ไม่จำเป็นนะครับผมบอกเลยไม่จำเป็น ประเทศไทยเราไม่จำเป็นต้องเป็นหนุนใครแล้วตอนนี้นะครับเฉพาะดูตัวเองก็ เอาให้มันรอดนะครับเพราะว่าเราก็ปัญหาเยอะนะครับ จะให้ไปวุ่นวายกับประเทศอื่นนะผมบอกเลย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไทยนะไม่ทำผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าจะให้ผม บอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เชื่อว่าเป็นกองกำลังนอกประเทศ เพราะว่าในประเทศลาวจริงแล้วเขามี กองกำลังต่อต้าน รัฐบาลนะครับ ของเขามีอยู่แล้วก็เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งนะ และมีจำนวน มากพอสมควรนะครับ นั่นคือกองกองกำลังของ กระบวนการต่อต้านลาวหรือว่าคอตลอ พี่น้องเคยได้ยินไหม บางท่านอาจจะเคยได้ยินบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินคนที่อายุมากๆสัก สี่สิบ สี่สิบกว่าสี่สิบกลางๆเนี่ย นะอาจจะได้เคยได้ยินแต่หลังๆลงไปผมไม่มั่นใจ เพราะว่ากองกำลังนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยที่ลาวแตกใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นมีนายพลวังเปา เขาเป็นลูกน้องของ อเมริกานะครับรบในลาวก็ สู้กับคอมมิวนิสต์ลาวสู้กับลาวแดงทุกวันนี้เนี่ยประเทศลาวที่คุมอำนาจทุกวันนี้นะ ศัตรูหมายเลขหนึ่งก็คือนายพลวังเปานี่นะ จนกระทั่ง อเมริกาแพ้นายพลวังเปาก็หนีไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็มันมีกระบวนการต่อต้านลาวอยู่ แล้วก็มีกองกำลังอยู่ ผมไม่ทราบว่ายังทุกวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ตอน เมื่อประมาณ หลังสงครามลาวลาวแตกเนี่ยจะมี กระบวนการต่อต้านลาวปฏิบัติการเป็นระยะนะครับมีบางทีบุกเข้าไป แถวแถวอุบลนี่ก็เคยบุกเข้าไปนะครับบุกเข้าไปยึด จุดผ่านแดนอะไรนะผมจำไม่ผิดนะ ก็ ปะทะกันนะครับ ก็มีก็มีเป็นระยะตอนหลังๆมาก็เงียบหายไป รู้สึกว่าเงียบหายไปนี่จะ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะ ที่เงียบๆไป จากกับการ กลับบ้าน มีการมารับตัวของมงลาวนะครับ รับตัวมงลาวกลับไปอยู่ประเทศ ลาว เพราะมงลาวเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนี่มานานนะครับเพราะว่ามี ขบวนการต่อต้านลาวแล้วก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะ ผมไม่ยืนยันว่า มีระดับหัวหน้าอยู่ไหม เพราะตอนที่ผมเห็นนะ กระบวนการต่อต้านลาวก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงนะเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่ชาวบ้านธรรมดาที่เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็น มวลชนหรือแนวร่วมของกระบวนการต่อต้านลาว เพราะว่าเขาก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดา นะเหมือนคนม้งธรรมดานะเป็นม้งนะ เป็นชาวเขาชนเผ่านะครับ ส่วนจะมี ชนพื้นราบ ชาวบ้านคนลาวแท้ๆเนี่ย จะอยู่รวมร่วมด้วยหรือเปล่าไม่ยืนยันนะครับ ที่ไม่ยืนยันเพราะว่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่าขบวนการต่อต้านลาวนี่มีแน่ๆนะครับ ก็อยู่ตามแนวชายแดนบ้างอยู่ข้างในบ้างเป็นข่าวอยู่เรื่อยมีการ ซุ่มโจมตีแล้วก็มี โอ้ ก็หลายครั้งนะครับแต่ตอนหลังมารู้สึกว่าลาวเขาจะ ควบคุมสถานการณ์ได้ทำให้การปฏิบัติการของขบวนการต่อต้านลาว เบาลงไปแล้วก็เงียบไปในที่สุด ตั้งแต่ทหารเมื่อตั้งแต่ ม้งลาวถูกส่งกลับประเทศลาวเนี่ย ผมยังไม่ได้ข่าวเลยนะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามกี่ปีแล้ว สิบห้าปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ข่าวเลย แล้วชุดกลุ่มที่มา ชุดปฏิบัติการนะ กลุ่มกองกำลังที่มายึดฐานทหารลาวเนี่ย ที่เป็นข่าว ประมาณวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย จะใช่หรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีใครคำตอบได้ แม้กระทั่งลาวเองก็ไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ แล้วเขาไม่ให้ยุ่งด้วยนะ ไทยจะถามไปเนี่ย เจ้าหน้าที่ไทยถามไปหรือว่าใครไปถามเขาก็จะปฏิเสธอย่างเดียวเขาบอกเป็นเรื่องภายในของเขา คนอื่นห้ามยุ่งนะครับ ก็ไม่ได้ข่าวอะไรเลยก็เงียบกริบ ชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่องนะ ชาวบ้านก็ บอกว่าเป็นข่าวโคมลอยมั้งอะไรมั้งนะครับสรุปแล้วไม่รู้จริงหรือเท็จ แต่ดูตามข่าวนะมีแน่นอน แล้วก็กองกำลังต่อต้านลาวมีตัวตนแน่นอนนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามีตัวตนแน่นอนเคยเห็นเลย ไม่บอกนะครับ <laughs> ไม่บอกนะครับ ถึงรู้ก็ไม่บอก เออ ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูตามคลิปอื่น พวกนั้นเขารู้ดีนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนรู้ดีเท่านั้นเลยนะไปหาแกะตามเพจมานะครับก็มาเล่าพี่น้องฟัง พี่น้องก็หลงไหลได้ปลื้มนะครับ แต่ผมไม่รู้ผมไม่มีความรู้ผมก็ไม่บอกนะครับบอกไม่ได้ เอาแค่นี้นะครับ อืมเดี๋ยววันหลังก็มีเอง ผมจะบอกที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมผมจะบอกพี่น้องว่า อย่าไว้ใจสถานการณ์นะครับ ขนาดลาวเนี่ยเขาว่าแน่ๆเขาควบคุมได้เนี่ยอยู่ดีๆโผล่มาเห็นไหม แล้วบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าสงบนะครับภาคใต้ยิงกันทุกวัน เป็นข่าวทุกวันนะครับ โอ้จริงๆแล้วไม่ได้ต่างกันเลยนะผมจะบอกให้ ดีนะที่ทางภาคอีสานเนี่ย ไม่ค่อยมีทางเหนือก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่มีมีแต่ประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นนะครับ ภาคกลางก็ยิ่งสงบบ้านเราเนี่ยมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่องมีราวอะไรผมถึงบอกว่าให้พี่น้องสามัคคีกัน อย่าได้หลงไหลได้ปลื้ม กับคำยกยอนะครับ หรือว่าคำยุแย่ให้ทะเลาะกัน ผมถึงบอกว่า ทุกคลิปที่ผมลงเนี่ย ถ้าใครเคยดูคลิปผมแต่ผมว่าคงไม่เยอะหรอกของผมมีคนดูคลิปก็แค่หลักหลักร้อยนะครับ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเขาไปดูคลิปอื่นหมด แต่ถ้าท่านได้ดูคลิปผมอ่ะ ท่านจะเกิดแสงสว่างในใจว่ากูจะประมาทไม่ได้แล้ว เออเพราะว่า มันมีตัวตนนะครับกลุ่มกองกำลังเนี่ย อย่านึกว่าไม่มีนะ แล้วผมเชื่อว่ากลุ่มกองกำลังในประเทศไทยนี่ก็ต้องมีนะครับแต่ไม่รู้อยู่กับใครผมไม่รู้นะครับ ผมเชื่อเองนะไม่ต้องเชื่อผมท่านไม่ต้องเชื่อผมนะ แต่ผมมั่นใจว่ามี ผมเชื่อผมเองนะผมมโนไปเองก็ได้ นะตามฟอร์มผมชอบมโนอยู่แล้วนะครับ แล้ววันดีคืนดีถ้าประเทศเราอ่อนแอเกิดการแตกแยกประชาชนไม่สามัคคีกันเมื่อไหร่ กลุ่มพวกนี้มันก็จะค่อยโผล่ออกมานะครับ บ้านเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ กลุ่มแถวภาคใต้นะไม่รู้กลุ่มไหนแต่กลุ่มไหนนะครับ ระเบิดกันทุกวันฆ่ากันทุกวันนะครับ แล้วก็ ทางประเทศอื่นก็มีกองกำลัง แบบนี้อยู่ตลอดนะครับ บางประเทศเนี่ย ตอนนี้ก็ถูกปกครองโดยกองกำลังแล้วนะครับผมจะบอกให้ ปกครองด้วยกลุ่ม แบบนี้ กลุ่มที่เคยระเบิดที่เขาเรียกเราเรียกเขาว่าเป็น ผู้ก่อการร้ายนี่ก็มีมาแล้วนะครับ ตัวนี้เริ่มมีหลายประเทศแล้วนะ ระวังไว้ประเทศเราเนี่ยจะโดนถ้าเราไม่สามัคคีกัน ผมจึงบอกว่าบางทีนั่งดูโทรทัศน์เล่นกินข้าวกับลูกกับเมียกับครอบครัวนี่มีคนเดินมา ไล่ท่านลงจากบ้านบอกมือไปนะ ถ้าไม่ไปก็โดนนะครับ อย่านึกว่าจะไม่มีนะ ดูผมไว้สักช่องหนึ่งผมจะคอยเตือนอยู่เรื่อยนะครับ อย่าประมาท ถ้าท่านประมาทแล้วก็จะเหมือนประเทศลาวตอนนี้ ผมแล้วผม ถ้าเป็นแบบนี้นะผมมั่นใจได้เลยว่าเดี๋ยวมีอีก ไม่ใช่ผมรู้อะไรนะผมก็ดูตามที่มันเคยเป็นนะครับไม่ใช่ว่าผมรู้ผมไม่มีความรู้ท่านอย่าไปมองหน้าผมอย่างนั้นนะครับ ผมก็พูดตามที่ผมนั่นแหละที่ผมเข้าใจนะครับ เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวต่อไปถ้ากระบวนการกองกำลังต่างๆที่มีอยู่ทั่วโลกหรือว่าในประเทศมันแข็งแรงขึ้นมามันก็จะมาบุกเหมือนกันนี่แหละ อย่าว่าแต่บ้านเขาเดี๋ยวบ้านเราบางทีเดี๋ยวไม่แน่นะครับ ทะเลาะกันมากๆเข้าวุ่นวายเข้าตั้งตัว เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วก็ยุ่งนะ ถ้าเกิดไม่ใช่มีแต่ภาคใต้มีทุกภาคก็ทำไงอ่ะ ฉะนั้นพี่น้องต้องรักกันสามัคคีกัน อย่าเห็นคนประเทศอื่นดีกว่าประเทศตัวเอง อย่าไปไว้ใจประเทศอื่น จนคิดว่าเขาคือ เพื่อนแท้นะครับ ผมบอกเลยไม่มีเพื่อนแท้เพื่อนแท้คือใครเพื่อนแท้คือคนไทยด้วยกันเนี่ย นี่แหละเพื่อนแท้เพราะอะไรรู้ไหม อาจจะเกลียดกันโกรธกันไม่ชอบหน้ากันแต่สุดท้ายท่านต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ท่านจะเกลียดหรือไม่เกลียดท่านต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องรักใครก็ได้เว้ย ท่านมีเงินเยอะเท่าไหร่ ท่านทำวีซ่าหรือยังมีพาสปอร์ตหรือยัง มีบ้านอยู่ต่างประเทศหรือยัง ท่านต้องคิดถึงข้อนี้นะครับท่านอย่าไปคิดถึงคนอื่น คิดถึงคนร่ำคนรวยคนร่ำคนรวยเขามีบ้านอยู่ต่างประเทศกันหมดเขาไปเมื่อไหร่ก็ได้ครับ จำคำผมไว้ สักวันหนึ่ง ถ้าท่านไม่รักกัน ถ้าท่านแตกความสามัคคีกัน หรือว่าท่านหลงไหลได้ปลื้มกับคนอื่น ไปหลงไหลกับยูทูบเบอร์ ต่างชาติที่คอยมาอวยคนไทย เอายอดวิวจากคนไทยแล้วไปสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ตอนนี้ร่ำรวยกับหลายคนหลอกเงินคนไทย ไม่ว่าจะสายไหนก็แล้วแต่ สักวันหนึ่งท่านจะน้ำตาตก ผมจะบอกให้ และคนพวกนี้ยูทูบเบอร์ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ มันจะได้นั่งกระดิ่งเท้าหัวเราะ บอกนอกจากกูจะเอาเงินประเทศไทยไปได้ แล้วกูยังทำให้มันสิ้นชาติอีกด้วย ขำกิ้งกันเลยนะผมบอกให้ อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้สักช่องหนึ่ง เอาไว้เตือนสติท่าน ก่อนที่ท่านจะ หลงไหลได้ปลื้มจนสิ้นชาติ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ